สวัสดีครับ วันนี้ออกมาลุยป่านะครับ มาหาสมุนไพรสามชนิดนะครับ ตามออเดอร์นะครับ ต้นแรกของเรานี่ครับ เป็นม้ากระทืบโรงนะครับ นะครับ ต้นแรกนะครับ ม้ากระทืบโรงนะครับ ช่วย บำรุงกำลังนะครับ แก้ปวดเมื่อยคลายเส้นนะครับนะครับ ตัวแรกนะครับ เดี๋ยว พาไปชมตัวแรกก่อนครับ เดี๋ยวไปดูตัวที่สองกันครับ ครับพามาชมอีกหนึ่งตัวยาดีนะครับ ตัวนี้ แก้ปวดเมื่อยคลายเส้นบำรุงกำลังนะครับ แก้อ่อนเพลียบำรุงเลือดนะครับ แก้อาการเส้นตึงนะครับ นะครับ คนที่ท้องอืดนะครับนะครับ ท้องตึงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือ กำแพงเก้าชั้นนะครับ อีกหนึ่งตัวยาดีนะครับ ที่ใช้แล้วได้ผลและ ก็เป็นที่ต้องการของคน นะครับ สายดองหรือสายต้มนะครับ นะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ โทนต้นคล้ายๆไม้ชองระอานะครับ